สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ ยี่สิบเอ็ด จะมาจำลองสถานการณ์การใช้แอป Police I Love You ซึ่งเป็นแอปที่ช่วยให้ประชาชนแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย ได้สะดวกและรวดเร็วครับ
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาอธิบายรายละเอียดนะคะแอปพลิเคชันโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ในการแจ้งเหตุ เช่น อาชญากรรม อุบัติเหตุ และเชื้อเพลิงค่ะ Who ใครใช้ก็คือประชาชนทั่วไป What คืออะไรก็คือแอปพลิเคชันแจ้งเหตุด่วน Where ที่ไหนก็คือใช้ได้ทุก ที่ในประเทศไทย When เมื่อไหร่ เมื่อพบเจอเหตุฉุกเฉิน Why ทำไมเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงเหตุการณ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
จุดประสงค์ของการใช้แอปนะคะ เพื่อให้ประชาชนแจ้งเหตุฉุกเฉินได้สะดวกและปลอดภัยและรวดเร็ว ช่วยให้ตำรวจสามารถเข้าถึงพื้นที่เหตุได้อย่างแม่นยำผ่านระบบ จี พี เอส
แล้วขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายมากครับ หนึ่ง ดาวน์โหลดและติดตั้งแอป สอง ลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือ สาม กดปุ่มแจ้งเหตุแล้วเลือกประเภทเหตุการณ์ สี่ ระบบจะส่งพิกัด จี พี เอส พร้อมข้อมูลไปยังศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยตรง
ดังนั้นเครื่องมือนี้อยู่ในขั้นตอนการรับแจ้งเหตุและสืบสวนสอบสวนของกระบวนการยุติธรรมค่ะ เพราะข้อมูลที่ส่งผ่านแอปจะถูกใช้เป็นหลักฐานเบื้องต้น และช่วยให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อได้ทันทีค่ะ
นู่นแหละแล้วนู่ยังหลอนๆอยู่หน้าหม้อนู่
รีบกดแจ้งในแอป Police I Love You สิจะได้จะได้ไม่ต้องกด หนึ่งเก้าหนึ่งให้เสียเวลา แค่เปิดแอปก็พอ
โอเค เราเลือกอุบัติเหตุแล้วส่ง ตอนนี้ส่งข้อมูล จี พี เอส ถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
สุดยอดเลยนะ แบบนี้ตำรวจหรือกู้ภัยจะมาถึงเร็วขึ้น ไม่ต้องอธิบายทางให้ยุ่งยาก
ใช่ครับ นี่คือความสำคัญของแอป Police You ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพของการกระบวนการยุติธรรมมากขึ้นครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย และ มีช่องทางแจ้งเตือนที่ง่ายและเชื่อถือได้ค่ะ
สังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นถ้าหากทุกคนช่วยกันสอดส่อง แล้วก็แจ้งเหตุได้ทันเวลา
ดังนั้นประโยชน์ของแอปนี้ก็คือการสร้างความปลอดภัย ความโปร่งใส และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตำรวจค่ะ
สุดยอดเลยนะ แบบนี้ตำรวจหรือกู้ภัยก็จะได้มาเร็วขึ้น ไม่ต้องอธิบายทางให้ยุ่งยาก
และขั้นตอนการใช้งานแอปก็ง่ายมากเลยค่ะ หนึ่ง ดาวน์โหลดและติดตั้งแอป สอง ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ สาม กดปุ่มแจ้งเหตุแล้วเลือกประเภทเหตุการณ์ สี่ ระบบจะส่งพิกัด จี พี เอส พร้อมข้อมูลไปยังศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง โดยตรงค่ะ
แอป Police I Love You เป็นเครื่องมือดิจิทัลที่ช่วยเชื่อมโยงประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในกระบวนการยุติธรรมยุคดิจิทัลครับ